โอ้ให้พูดให้พูดให้พูดเบิ่งดูนี่ใสนี่อยู่ใส
อ๋อ ทางด่วนอยู่ไสนี่ สวยงามเลยเนาะพี่น้อง
ตัวยังนี่ตัวยังนี่ตัวยังที่เห็นนี่
ทางด่วนนี่มอเตอร์เวย์วะ
ว้าตัว
ทางด่วนอยู่ไสนี่สระบุรีบ่
สระบุรีได้นี่สระบุรียางไปเบิ่งเฮือนยางไปเบิ่งเฮือนไปเบิ่งเฮือนว้าตัว
สวยงามแท้นี่ อ๋อ คือสวยงามแท้เนาะพี่น้องมาเบิ่งสิพี่น้อง
อ๋อ ตัวเคยเห็นบ่
บ้านเฮาบ่เคยเห็นเลย
อยู่บ้านเฮาเคยเห็นบ่นี่
บ่เคยเห็นเลยบ้านเฮาบ่เคยเห็นเลย
ว้า หันหันหน้ามาว่าหันหน้ามา
โอ้สวยงามมาดิสวยงามมาดิ
สบายดีเอฟซีนะสบายดี เอฟ ซี นะ
สวยงามมาดิ
หันหน้ามาสบาย เอฟซีนะ
สบายสบายดีพี่ เอฟ ซี บ่าวแจ๊บครับผม
โอ้
สบายดีสบายดี
เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่แบบนี้นะ
บ่เคยเห็นเลยนะนี่มามาเห็นครั้งแรกเลยนี่โอ้
ขอถามความรู้สึกแน่ถ้าบ้านเฮามีแบบนี้เฮาสิดีใจบ่เนาะ
โอ้ถ้าบ้านเขามีไปก็ดีใจที่สุดเลยพี่น้อง
โอ้
อืม
อันนี้คือเพื่อนบ่าวแจ๊บนะทุกคนเนาะคือขอแนะนำเนาะทุกคนเนาะกราบอ่าสวัสดี
บ่เคยได้ออกเลย
เอฟ ซี ทุกคนเนาะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนี่คือเพื่อนบ่าวแจ๊บเอาจริงเฮาสองคนอาจจะบ่เคยเห็น
มาเห็นครั้งแรกเลยนี่
ความอลังการแบบนี้มาก่อนทุกคนเนาะแต่นี่เป็นครั้งแรกของสองเฮาสองคนที่มาต่างจังหวัดที่เป็นจังหวัดสระบุรีเนาะ
ใหญ่โตเลย ที่มาเห็น แมนแมนเลยมาเห็นครั้งแรกเลย
ปกติทั่วไปแล้วเฮาเฮาอาจจะเห็นในกรุงเทพ
อยู่ในกรุงเทพซื่อๆนี่
เออ แต่แต่คิดว่าตรงนี้เหนือกว่าที่เราเห็นนะ
ตรงนี้ เนื้อที่กว่าเขาเห็นเลย
แต่โบน่าคิดว่าต่างจังหวัดสร้างขนาดนี้เนาะ
โอ้เป็นประวัติศาสตร์เลยที่ได้มาเห็นจังหวัด้
โอ
สวยงามขนาดนี้
เพิ่นสร้างได้จังได๋เพิ่นเอางบประมาณมาใส่นี่บ่ฮู้กันนะ
โมโหคือกันแหละ
อ๋อตกพิลึกพิลั่นว่างามเนาะ
สวยงามมาดีครับ
เป็นได้ประเทศไทยในในมุมมองของในมุมของของของเพื่อนนี่มองว่าไง
โอ้
สุดยอดบ่ประเทศไทย
สุดยอดเลยประเทศไทย ได้มา อยู่ได้มาส่งมาเที่ยวก็
มีความสุขบ่
สนุกสนานดีเลยมีความสุขเลย
ได้เห็นแบบนี้ป๊อเนาะ
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกได้ออกมาต่างจังหวัดวันนี้ได้ไปเที่ยว
อันนี้นี่บอกแบบนี้นะทุกคนเนาะเฮาเฮาสองคนอ่าเป็นครั้งแรกที่ไปต่างจังหวัดนำกันอีกนะ
ต่างจังหวัดน้ำกัน
ในกรุงเทพนะว่าเคยไปเที่ยวนำกันบอกเคยไปนำกันอยู่
เคยไปอยู่กรุงเทพ
แต่ว่า ในต่างจังหวัดในครั้งแรกที่เฮาสองคนได้มานำกันเป็นทริปแรกที่
ครั้งแรก ที่ได้ออกมาเที่ยวครั้งนี้
อ่าได้ออกไปเที่ยวนำกันและก็ได้เห็นความอลังการแบบนี้ป๊าดทุกคน
โอ้อลังการเลยครับ
มันเหนือกว่าที่เฮาจินตนาการเนาะเพื่อนเนาะ
สวยงามเลย โอ้
เหนือกว่าสิ่งที่เฮาจินตนาการป๊าด
สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ
เห็นแบบนี้แหละอยากอยากบอกอ่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาไปได้ว่าอันนี้มันของจริงบ่ของแท้บ่ประเทศไทยพัฒนาแท้บ่
ของ ของแท้ครับพัฒนาแท้ครับโอ้โหสุดยอดเลย
สำหรับคนที่เขาเจ้าบ่เสือเด้อย่าบอกเพิ่นว่าได้
โอ้บ่เสือก็ลงมาเที่ยวเลยมาเบิ่งมาเที่ยวเลยประเทศไทย
มาเบิ่ง มาสมัคร อันนี้ประเทศไทยแน่นะ
ก็ต่างจังหวัดซื่อๆสระบุรีนะ
ประเทศไทยแน่นอนไม่บอกประเทศไทยแน่นอนบ่เพราะ
ประเทศไทยแน่นอนครับ
แน่นอน
นี่
เบิ่งหันเด้อสิปล่อยว่าประเทศไทยแน่นอนคือนี่นี่ข้างหลังของเพื่อนบ่าวแจ๊บนี่คือภาษาไทยทุกคนเนาะ อย่ามองว่าอย่าคิดว่าบ่าวแจ๊บเอาภาพจากประเทศอื่นมาแปะใส่นะทุกคนนี่รถแลนจริงๆมีบ่โอ้นู่นนะ
เห็นเลยนะสระบุรีเลยป้ายไปเลย เออ
สระบุรีนะฮัน
น้องแค่บอกว่ามี
ทุกคน ป้าหนะโอ้ย พิลึกพิลึก บางทีบางคน เอฟ ซี อาจจะอยากถามว่า อ่าสื่อยังเนาะแนะนำสื่อเนี่ยแนะนำตัวเนี่ย
สื่อพุทธวงศ์
พุทธวงศ์เด้อทุกคนเด้อ ปัจจุบันนี้อยู่ประเทศไทยมาจากปีแล้ว
โอ้สิบห้าปีแล้ว
สิบห้าปีสิบห้าปีนะทุกคนแต่บ่เคยออกต่างจังหวัดนะส่วนหลายอยู่แต่ในกรุงเทพ
ก็ได้ออกต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพ
และสำคัญเลยคนนี้เป็นคนที่หักโรงงานขนาดมักอยู่แต่ในโรงงานทุกคน พอออกไปไส
นี่มันโอกาสดีเลยเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยได้ออกมาเที่ยวต่างจังหวัดเลย
แมน กากาขอบคุณ เอฟ ซี เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เพิ่น support เหมือนกับ support พวกเฮาแหละให้พวกเฮาไปพักอ่าแถวบ้านเพิ่นเนาะแล้วมีโอกาสได้ออกมานำกันเนาะถือว่าบ่าวแจ๊บก็ดีใจนะดีใจที่ไปกับหมู่เนาะปกติก็กับหมู่ก็อยู่นำกันก็เห็นกับข้าวกับน้ำกินกันแต่ในห้อง
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไปเที่ยวข้างนอก
อ่าแล้วก็ บ่าวแจ๊บไปทำ YouTube บ่าวแจ๊บก็จะออกไปข้างนอกกับหมู่กลุ่ม YouTube แต่กับเพื่อนน่ะนานๆจะไปกันเทื่อหนึ่งเนาะ
ไม่ได้ออก
แต่หมู่บ่าวแจ๊บอ่ะเพิ่นคนมัก อยู่ในห้องมักเขาเอิ้นหยังสันโดษ
มาทำงานแล้ววันหยุดก็ไม่ค่อยได้หยุด
<laughs> มักทำงาน ตื่นมาเลยก็เฮ็ดงานค่ำมาเลยก็นอน เพิ่นจะเป็นแบบนี้เนาะแต่ครั้งนี้คือ
มาเที่ยวแต่มื้อนี้
คือได้
ถือว่าโอกาสดีที่สุดเลย
โอกาสดีที่ได้มานำกันเลยก็ แน่นอนเนาะทุกคนอยู่นำกันมากะหกเจ็ดปีนะสองคนกับบ่าวแจ๊บกับบ่าวพุทธอยู่นำกันมาหกเจ็ดปีคือเฮ็ดงานนำกันนะ
ได้ออกมาเที่ยว งานนำกัน
แล้วก็ อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันแต่ว่าไปเที่ยวนี่บ่มีโอกาสทุกคนบ่มีโอกาสไปนำกัน
บ่ได้ไปเที่ยวขนาดนั้น บ่มักเที่ยวในกรุงเทพถ้าอยู่ต่างจังหวัดเลยแบบมัน
แม่น คือ อ่า แม่นแม่น
สนุกสนานดีต่างจังหวัดเหมือนเหมือนบ้านๆเฮาอยู่ต่างจังหวัด
คือเมื่อก่อนอ่ะ คือเมื่อก่อนบ่าวแจ๊บชวนเพิ่นไปอยู่แต่กรุงเทพเพิ่นบ่มักไปแต่พอชวนมาต่างจังหวัดปุ๊บเพิ่นมา บ่าวแจ๊บก็ดีใจนะคือได้มานำกันก็ดีใจทุกคน
เพราะว่าจะ มาเที่ยวต่างจังหวัดมันมีแบบของกินแบบบ้านเฮาลามปลาบ่หรือว่าอย่างแบบนั้นนะส้มตำส้มตำแบบธรรมชาติบ้านเฮาอากาศเย็นๆผม
อ๋อ อยู่ ถามเนี่ยอยู่ประเทศไทยมาสิบกว่าปีนี่หัก เมืองไทยอยู่บ่
หักเมืองไทยแล้วจะมาอยู่เมืองไทยทุกวันนี้
โอ้เฒ่าแก่เฮาดีบ่เจ้านายเฮาดีบ่
สิบกว่าปี ก็ดีครับดีอยู่
เออ
ดีสิบกว่าปีแล้วอยู่เท่าแก่ครับ
แล้ว เจ้เด้เจ้เป็นอะไรเจ้
โอ้เจ๊ก็สุดยอดเลยครับยิ่งดีนะครับสุดเลยครับ
น่าหักบ่ คือ support ทุกอย่าง
อืม support
บ่แจ๊บจะว่านี่เนาะทุกคนอ่าเพื่อนบ่แจ๊บเนี่ยเพิ่นมาอยู่ก่อนโรงงานที่บ่แจ๊บอยู่เนาะคือเจ้เนาะจะเมตตาเพิ่นสูงสุดเพราะว่าเพิ่นอยู่นำเพิ่นมาสิบกว่าปีบ่แจ๊บเพิ่งจะมาทีหลังเด้เพิ่นจะหักหักบ่พูดขนาดแต่ว่าเจ้เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นบ่ได้อยู่ในประเทศไทย
ทุกอย่าง อยู่ต่างประเทศเพิ่งมาประมาณวัน ที่สิบสาม มกราเนี่ยเพิ่งมา
เจ้เพิ่นสิแนะนำเฮาตลอดเนาะอยากให้เฮาไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากให้ไปเชียงใหม่จังซี่
ไป
เพิ่นสิแนะนำเฮาตลอดแต่เฮาก็บ่มีปัญญาไปนะต้องยอมรับนะทุกคนเนาะแต่ครั้งนี้ถือว่า
ผมมีปัญญาไปแล้วต่างจังหวัด
เป็นโอกาสดีจริงๆทุกคนเป็นโอกาสดีจริงบ่าวแจ๊บเองก็ตื่นเต้นนะความจริงอยู่กับเพื่อนอยู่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 อ่าในโรงงานนะอยู่นำกันนี่ก็ถามว่าดีใจบ่ดีใจแต่ว่าพอได้มาเที่ยวแบบนี้มันเหมือนกับเฮาสองคนได้เห็น
โอกาสดีครับ เออเหมือนเขาเรียกว่าอย่างว่า
บรรยากาศ เนาะ
สัตว์แบตเตอรี่หรือว่าอะไรต่างจังหวัด
บรรยากาศต่างจังหวัดเห็นไหม
เออต่างจังหวัดมันสดใสดีเออมัน
ต่างจังหวัดประเทศไทยกับต่างจังหวัดประเทศเฮานี่คือกันอยู่บ่
เออมันต่างต่างกันพี่น้องต่างกันเลยพี่น้องต่างกันเลย
คือบ้านเฮานี่
อืม
ทั้งประเทศยังบ่ทันมีนะทางด่วนแม่นบ่
ยังบ่มีเลยทางด่วน
บ่ทันมีอันนี้คือความจริงนะ ความจริงของเฮาบ่ทันมีจริงๆนะ
บ่มี
แม่นบ่
ความจริง ความเจริญรุ่งเรืองมันทางถนนทางก็ดีหมดเลยทุกอย่างเลย
เนาะ
ถ้าอยู่บ้านบ้านเฮามีแต่ เขาเรียกว่าอย่างวะ
ดินแดงเหรอ
ดินแดงเต็มหัวหมดเลย <laughs> อยู่บ้านเรา
คือส่วนหลายเนาะว่าเป็นดินแดงแต่ว่าในเมืองเขาอาจจะมีทางดำแต่ว่า
ส่วนหลายมันเป็นนั่น ในเมืองก็อาจจะดีขึ้นแล้ว
แต่สิเทียบกับตรงนี้กับโบได้ได้พี่น้องต้องยอมรับเฮาเฮาบ่ได้มาเทียบกันนะแต่ว่าพื้นสมมติว่าเฮาเฮาเห็นสิ่งเหล่านี้เนาะเฮาก็อยากให้ทุกคนบอกว่าอุ้ย
บ่ได้แล้ว
จะขนาดนี้เลยบ่
ถนนหนทางอย่างพี่มันดี
จะเอามา จะเอามาเทียบกันให้ยังบริเวณเทียบทุกคนเนาะแต่ว่าอันนี้คือดีเฮาก็จะเบิ่งว่า
เออ
อันนี้ก็คือดีงามก็คืองามเนาะงดงามก็คืองดงาม เนี่ยทุกคน อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ยนะ อดบ่ได้เลยทุกคนเนาะเห็นแล้วก็ภาพแบบนี้เนาะปกติบ่าวแจ๊บเองอ่ะ อาจจะเห็นแต่ในกรุงเทพ พ่วงแต่ในกรุงเทพมาต่างจังหวัดมันเกินเหตุเกินผลอ้าวมาพูดเดี๋ยวถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้ก่อนถ่ายรูปให้แน่เดี๋ยวถ่ายรูปให้นี่ถ่ายรูปให้มาเร็วเร็วเร็ว
เออ ถ่ายรูปให้เหรอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาจากภาพบ่เดี๋ยว
อู้ย
ผมบริวีเลย
โอ้ยบ่ต้องวีรอแล้วนี่ นี่ ถือว่าโอเค คน ไปไปต่อไปต่อกันดีกว่าไปต่อกันดีกว่ามาพูดไป
อืม
ไปต่อกันดีกว่าไปต่อเดินทางกันก่อน
ไปต่อไปต่อต่อ
คนสงสัยว่าเฮ้ยพวกเจ้าไปถ่ายมา
อยากมากลางคืนดิ
อุ้ยมากขึ้นไหมแสงสว่างจะเบิ้งนั่น
อยากมากลางคืนดิ
โอ้ยคือมีไฟใช่ป่ะโบ
นั่นนั่นนั่น สปอตไลท์นะฮะ
นี่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วนี่ตัวนี้
ฮะ
กลางคืนนะสุดยอด
นะ
คือมีสปอตไลท์สันอยู่ต่างจังหวัดกะ
เลยนะนี่ อ้าวบ่าวแจ๊บคือจึงบ่าวตุนละวันนั่นแหละ มันแข่งขันกันพัฒนา
โอ
นะหน่วย้งานของประเทศไทยเด้ นี่ผู้นำผู้นำต่างกันผลงานย่อมแตกต่างกันได้บ่าวแจ๊บ
สุดยอดนะทุกคน
โอ
แน่นอนผู้นำเก่ง
นี้
ครับ
ต่างจังหวัด
่
จังหวัดนั้นก็ยิ่งสวยยิ่งเจริญไว
เห็นบ่เห็นบ่นั่นรถไฟความเร็ว
เอา
โอ้นี่รถไฟ
สูงที่บ่าวต้น
เอา
ความเร็วสูงมาแล้วครับทุกคนมาแล้วครับรถไฟความเร็วสูง่
ถาม นี นี่นี่นี่เห็นบ่
บอแมนอพาร์ตเมนต์เด้อพี่น้องเด้อที่เห็นข้างหน้าเด้อต่อหม้อรถไฟความเร็ว
ที่ออกมาจากสระบุรี
โอ
สูง
จุดที่เราไปกันนะบ่าวต้นจำได้บ่
้
จำได้จำได้จำได้
อันนี้ฮอดยุทธยาบ่ตัวนี้นะบางปะอิน
มาจากกรุงเทพทาง
ไป
นี่ได้
แยกต่างระดับ
จากกรุงเทพรังสิต
โอ
นะ
นะครับรังสิตค้รับ
โอ้นี่นี่นี่เห็นบ่
อืม
เห็นบ่บ่แจ๊บเห็นบ่
โอ้เห็นเห็นว่าโบสุด
สีแนม
นี่คือส่วนส่วนหนึ่งนะเนี่ย
ยอดเลย ปาโท
ยาวไปทางโคราชเลยนะเนี่ย
รออีกก่อนนะครับ
มาจากกรุงเทพโอ้
รถไฟความเร็วสูงไปแน่นอนทุกคนหนองคาย
ไปทางปากช่องเลยนะ นี่จะเบิ้งนี่บ่แจ๊บนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ยพามือกับสั้นๆพี่น้องเอ้ยตื่นเต้น
อ๋อ
เห็นบ่เห็นบ่
โอแมนอพาร์ตเมนต์ได้พี่น้องใหญ่ๆนะได้ได้
โอ้เห็นบ่เห็นบ่คุณนะ
ต่อหม้อนะครับต่อหม้อรถไฟความเร็วสูงนะค้รับ
โอ
เห็นบ่เห็นบ่
ฝั่งนู้นครับทุกคนฝั่งนู้นครับนี่ ป้าดอกเพื่อน
พี่น้องเอ้ยนะฮะ
อันต่อต่อหม้อหนึ่งนี่สร้างบ้านเขานี่ได้หลายหลังเติบได้เพื่อนนี่
อ๋อโต
จักหลังอ่ะจักหลัง
โอ้หลายหลัง
หลายหลังเติบได้
บ้านนอกเฮานี่หลายหลังเพื่อนตมหนึ่งนี่
ป้าทุก
เป็นหมู่บ้าน
เบิ่งก่อนให้นี่พี่น้องเบิ่งก่อน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยสิ่งที่อยากให้เห็นนะฮะและที่มักนะชื่นชอบนะบ่าวแจ๊บปีแล้วไปกดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจพวกเขาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมนี่ได้ผมเป็นพี่น้องก็คือมาต่างจังหวัดเนาะ บ่น่าเชื่อว่ารถไฟนี่ออกมาจากกรุงเทพเฮ็ดแบบยกระดับมาเลยแต่รางรถไฟเหนือลอยฟ้ามาเลยทุกคนฮอดสระบุรีมาฮอดโคราชว่ะบ่โบ
พูดแล้วว่าแจ๊บ
ว้าโธ่
ไปสิ้นสุดอยู่ที่โคราช
โอ้ ข้ามสองสามจังหวัดสี่ห้าจังหวัดไปเนาะพี่น้องเนาะ
อาจารย์ วันนี้เขามาจอดท้ายด้วยจานบัตรเมืองนะ
โอ้ดิภาพไทยมองใหญ่กว่านี้อีก จุดพักรถประเทศไทยบอนี่ บ้านนะผมอาจารย์
ถนนต่างจังหวัดทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนี้แหละโอ้ย งดงามอลังการขนาด ขอบคุณขอบคุณประเทศไทยเด้อที่ให้บ่าวแจ๊บมีโอกาสได้มาชื่นชมได้มามองและก็ที่สำคัญได้เก็บภาพบรรยากาศเหล่านี้เนาะมาเป็นที่ระลึก
เอาความเพียรครับ
ไว้ในภายภาคหน้าเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าจะอยู่ในความทรงจำของบ่าวแจ๊บตลอดไป
เดี๋ยวฟังให้เยอะ
เติมเสื้อเพิ่มก่อน
Story ชีวิตบันทึกการเดินทางในต่างจังหวัดของประเทศไทยนะทุกคนเนาะ คอนเทนต์แห่งความสุขแห่งความทรงจำนะทุกคน
เฮ็ดตลอดเด้อน้องตาเด้อเฮ็ดได้ตลอด
และก็สืบต่อ
มาเลยก็ได้ตอนนี้อายุต่างจังหวัดเด้อ
ในการเดินในการกินในการเที่ยวอยู่ในประเทศไทยนะทุกคนในช่วงวัยวัยหนึ่งของบ่าวแจ๊บ ตอนนี้เขาฮอดไซแล้วบ่โบ
ตอนนี้อยู่ที่สระบุรียังไม่ทันออกจากสระบุรีจะไปทางชัยบาดาล
โอ้พระออก โอ้พระออกจากซาอุดีเนาะตอนนี้
แม่นแล้ว
โอ้ บ่าวแจ๊บจะถามว่าโบเป็นไรเนี่ยเพราะว่าบ่าวแจ๊บบ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะมาต่างจังหวัดยอมรับเลยมือตึ๊บทุกคน โอ้ป่านี่ก็เขียวขจีอยู่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้บ่แม่นยามฝนเด้อทุกคนยามแล้งได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป
แต่คือบ่แห้งคือบ่แห้งแล้งเนาะ
ลพบุรีข้างหน้าผ่านช่องทางอะไรบาโบเขาขาดเหรอ
เป็น
เห็นรถสิบล้อหลายๆแบบนี้เนาะแต่ก่อนบาวต้นอยู่ในกรุงเทพได้ยินแต่เฒ่าแก่เพิ่นว่าถ้าอยากเห็นรถสิบล้อไปสระบุรีว่าซั่นเด้หลายอีหลีทุกคนเว้ย หลายรถสิบล้อสระบุรีเนาะ
โอ้งาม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 เพื่อนงามขนาดเพื่อนเลย
ถ้าเป็นหน้าฝนนะ ต้นไม้ก็จะ ผลิใบตามฤดูกาล ถ้าเป็นหน้าฝนนี่โอ้เขียวขจี
อ๋อ
ตลาดปี
นี่แหละคือเสน่ห์ของประเทศไทยไปตามท้องถนนก็จะเห็นต้นไม้
เนาะ
ท่านใดที่ชอบเรื่องการเดินทางธรรมชาติเหมาะเลยแต่ท่านใดที่ชอบการเดินเรือเที่ยวในเมืองไทยเห็นปะ น้ำเจ้าพระยาก็จะเห็นบ้านตึกอาคารตามถนนก็จะเห็นเนี่ยวิถีชีวิตของชาวบ้านค้าขาย
ต้น
ทำธุรกิจเห็นหม้อแจ๊บนี่
ครับต้นไม้นี่เพิ่นบ่ตัดบ่บ่โบ
เพิ่นสิตัดให้หยังเพิ่นบ่ได้ตัด
มันบอตาดมันมีแต่ปลูกเนี่ยในบ่อแจ๊บ
บ่ตัดบ่ โอ
โอ้ยประเทศไทยเพิ่นบ่ตัดต้นไม้ใด
้
นี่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 
ลพบุรีนครสวรรค์วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ทุกคน
นี่โอ้ถ้าเราไปทางนี้เราจะไม่เจอเขาขาดถ้าเราทางวิเชียรเจอเขาขาด
อ๋อ
วิเชียรวิเชียรบุรีเนาะจังหวัด
อ๋อ
จะให้เลี้ยวซ้ายตามถนนหมายเลขหนึ่ง
เพชรบูรณ์ ไก่ย่างไก่ย่างวิเชียร
คือถนนเส้นนี้จะไปทะลุถึงชัยนาท
ไปชนะเลย
ชัยนาทแล้วก็ไปนครสวรรค์
โอ้ตรงนี้ยังเนาะ
นี่ให้ไปทางซ้ายเป็นเหรอ
ลพบุรี โอ้นานแล้วครับทุกคน
ตอนนี้เราจะไม่ผ่านเขาขาดถ้าเขาขาดไปทางนี้
ครับ
เขาขาดไปทางนี้
นี่ เราจะตรงเข้าลพบุรีเลยใช่ไหมครับ
ไอ้ถนนหมายเลขหนึ่งอันนั้นเป็นถนนสระบุรีลมศักดิ์
อ๋อครับผม
บ่าวต้นก็อยากขอบคุณขอบคุณประเทศไทยอีกแล้วทุกคนเลยที่ให้บอก
ขอบคุณเรื่องไหนบอต้น
ขอบคุณและที่ให้บ่าวต้นได้มาเห็นสิ่งสวยงามแบบนี้ถ้าบ่มีประเทศไทยบ่าวต้นก็บ่เห็นและถนนแบบว่าถนนคอนกรีตเคียงคู่กับป่าไม้แบบนี้บ่มีได้บ้านเฮามีป่าไม้
อ้าว อ้าว
อ๋อ
ฮะ
ขับรถนะสามร้อยเมตร
อ๋อไม่ได้ไปทางคุณบ่
เออมันบอก
ไปทางเขาขาดลำละลาย
อัน บ้านเฮามีป่าไม้แต่บ่มีคอนกรีต
ว่าเพื่อน
แต่อยู่นี่คอนกรีตเคียงคู่กับป่าไม้
เอ
เออเคียงคู่กันไปได้
อ ภูเขาอีกเนาะเพื่อนเนาะ
ภูเขาอีกมีหมดทุกคนเลย
โอ้ ยคักเลยประเทศไทยนี่
ขักกับว่าแจ๊บ
คักอะไรบ่โบยโอ้ ก็ขอบบุญบ่โบคือกันแหละที่พามา
ขอบคุณบาโบอีกแล้ว
ใกล้ใกล้ซำใดก็พามาพาไปคันว่าอยากไป
ต้องขอบคุณเมืองไทยขอบคุณประเทศไทยเด้
มีเพื่อน ที่ดีก็ประเทศไทยเนี่ยขอบคุณเสมอบ่โบ อันหนึ่งมีเพื่อนที่ดีเฮาก็ เพื่อนบอกนะก็มีเพื่อนที่ดีมันต้องมีเยอะกว่าเพื่อน
เพื่อนเพื่อนที่ดีไม่ต้องมีเยอะ แมน
กามีสี่ห้าคนก็โอเคแล้วเนาะเพื่อนขอให้เป็นเพื่อนที่ฮักกัน
มีเพื่อน ไม่ต้องมีเยอะ
เป็นเรื่องดี
ถ้ามีเยอะๆเขาเรียกฝูงไม่ใช่เพื่อน
<laughs> นี่นั่นเพื่อน
แมน
อืม
นี่ทางขับรถประเทศไทยจะใช้ค้วามเร็ว
โอ นี่ครับผม
อยู่ที่หมายกำหนด เราต้องอยู่ใน
ไว้ก่อน
เราจะไปทางถนนสระบุรีลมศักดิ์นะฮะ
วัดแค สวัสดีครับพี่น้องสระบุรีขอบคุณนะครับที่ทำถนนสวยๆให้บ่าวต้นได้มาถ่ายคลิปให้บ่าวต้นได้มาอ่าจะสัญจร
เฮ้ย ที่จริงแล้วเขาไม่ทำให้บ่าวต้นนะ
เอ้า
ต้องเข้าใจผิดนะนะ
ถ้าถ้าเขาไม่เขาเขาไม่ทำบ่าวต้นเขาไม่ได้มาแบบนี้ไง
อืมที่แล้วก็ทำให้
เออ อ่าบ่าวต้นก็
ประชากรคนไทย
บ่าวต้นก็แจมแน่แจมแน่
แต่เขาไม่ได้ห่วงว่าเฮ้ยเขียนป้ายให้ว่าห้ามคนต่างชาติใช้ถนนนะ
Welcome to Thailand
แล้วเขาไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมด้วยนะบ่าวต้น
บอดี้เก็บดีบอดี้เก็บอ๋อทุกคนอันนี้มียังนี่มียังเพื่อนนะเมลอนนะ
อ๋อมีข้างทาง
คือถ้าผู้ชมท่านใดที่ผ่านถนนเส้นนี้นะฮะตรงห้วยผู้แคนนะฮะก็อย่าลืมนะอุดหนุนสินค้านะครับของชาวบ้านนะครับ
มะ มะพร้าวบ่เพื่อนมะพร้าวเผาบ่
อัน
นี่
โอ้มะพร้าวเผาเพื่อนมะพร้าว
นี้อะไรคือ มะพร้าวเผาเนาะทุกคนมะพร้าวเผา
มะพร้าวเผามะพร้าวถอดเสื้อ
อ๋อ
โอ้เขื่อนป่าสักสุรสิทธิ์สามสิบเจ็ด
เนี่ย
มาโตโห
ตลาดไซบาดาลเจ็ดสิบสี่ตลาดไซบาดาล
สีงามแท้บาดนี่เอ้ยบ่โบเอ้ย่
นี สีงามเลยเนาะ แสงใดจังหวะใดเลยบ่าวแจ๊บ
อ๋อ ออนซ่อนขนาดเลยบาดนี่โอ้ยประเทศไทย
ออนซ่อนเป็นตัวเด็เป็นคือจังแม่งยีซ่อนนี่ป่ะ
<laughs> ออน
ออน
บ่าวแจ๊บ
ออน
ซอน
ออนซ่อนนี่
เออเออเอฟซี
มันเป็นซับที่บ่ว่า
เอฟซีไทยเพิ่นก็อยากรู้จักออนซอนมันคืออะไรออนซอน
แม่งยีซ่อนเนี่ยบ่าวแจ๊บ
คือคืออาจจะ มันงดงาม
งดงามเหนือคำบรรยายว่าง่ายซะ
แมน
งดงาม
เหนือคำบรรยาย
แบบว่าอันสมจนว่าบ่ถือออนซอนคือ
คือออนซ่อนมันหนาความน่าหักในความน่าหักอันนั้นมันงดงาม
งึดง้อจังซี่นะบ่ อัศจรรย์ใจจังซี่นะบ่
ประมาณเกือบอัศจรรย์พุ่นเลย
โอ
หรือว่าสิ้เกินกว่าในความรู้สึกนะ
งึดง้อเนาะประเทศใดยังไงสิออน
งึดง้อ
อันนี้พ่อจานเขาขาดนะ
ซ่อน ยัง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 
เออ
ยังไปหอดบาโต้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นว่าแต่พักผ่อนหรือยังเมื่อคืนนี่
บ่าวต้นนอนฮอดบ่สองชั่วโมงคืนนี่
โอ้ยตื่นเต้นไหน
ตื่น
<laughs>
เอ้ย
เต้นยังนี่
ตื่นเต้นไม่สิว่าสิมาต่างจังหวัดประเทศไทยทุกคนมากอยู่แล้วในการกางเต็นท์อยากมาเที่ยวทุ่งไร่ทุ่งนาเลยครับมาเห็นต่างจังหวัดโอ้บ่ต้นอยาก
โอ้ปานนั้นมันบ่
อยากสอบผู้ทุกคนเนาะ
ปานนั้นมันบ่บ่ต้น
เป็นเป็นคนแบบว่าอยากรู้อยากเห็นว่าง่ายซะเป็นคนสลอกก็ว่าง่ายซะ
เป็นคนแบบว่าสอดเรื่องชาวบ้านมาเถอะ
สอนเรื่องชาวบ้านอยากรู้อยากเห็น้
โอ
เออคือสมมติว่าเฮาเมื่อบ้านเขาถามว่ามึงไปไทยมึงเห็นแล้วบ่จังหวัดลพบุรีบ่ต้นสิบอกเขาว่าเห็นแล้วได้ไปแล้วเออบ่ให้ไผตัวเขาได้
โอ้ อาสั่นบ่บ่ต้น โอ้บ่แจ๊บหรือไปยังบ่แจ๊บ
เดี๋ยวนี้ได้
แน่นอนแหล้วบ่าวแจ๊บเป็นคนขี้โม้อยู่แล้ว
โอ้
เมื่อบ้านเนี่ยขี้คุยหน่อยนึง
ให้มาเบิ่งเลยบ่ได้ให้มาขี้โม้เลยเดี๋ยวนี้
บ่เมื่อบ้านน่ะนะ
ออกมาบ้าน
บ่พอเฮาฮู้ว่าบางคนเขาก็บ่เคยมาเด้
โอ
เฮาก็สิ้
เป็นจังซั่น
บางจังหวัดบ่ได้ไปเฮาก็ตัวว่าไปแล้ว
อ๋อ
เขาเขาสวยงาม
แต่เบิ่งมุมนี้บ่แจ๊บ
เว้าหยอกเขาเจ้าดอกว่า
ว้า
เออแต่มุมไกลๆซูมไกลๆ
นี่นี่นี่เฮา
อ๋
งามขนาดเลย
เฮาเฮาอยากบอกเรื่องหนึ่งเนาะ
อโต
เนี่ยอะไรบ่ต้น
เพื่อน
แปลว่า
บรรยายเบิ่งรุ่นน่ะ
โลกนี่ยังมีสิ่งสวยงามและ ให้ค้นหาอยู่เสมอนี่แหละ
โอ
อ๋อโต
คือเขาอยู่แต่ในก้รุงเทพเขาเห็นแต่ตึกเขาเห็นแต่อาคาร
โอ
แต่มาเบิ่งต่างจังหวัดของประเทศไทยมีภูเขาและก็มีทางคอนกรีต
้
อ๋อโต
มีป่าไม้สองข้างทางทุกคน
เอา บ่ต้นสิหมายความว่าจั่งซี้เนี่ยบ่
อ๋อโต
อย่าอยู่ในกรอบให้ออกมาจากกรอบนี่แม่นบ่สิบ่
แม่ แม่นทุกคนก็ให้เปิดกว้างนี่นี่คนนี้
ถ้าไผอยู่ในกะลาอะไรก็โอกาสจะได้เห็นมันนี่ก็ยากแล้วเพื่อนเนาะ
ยากเลยยาก
โอ้พี่น้องเอ้ย
ป๊าดสองข้างทางภูเขา
ออนซอนออนซอนพี่น้องออนซอน
อันนี้บ่แม่นบ่แม่นภูเขาเวนะครับทุกคน
อัศจรรย์ใจเด้พี่น้องเอ้ย
ภูเขานี่จะเบิ่งนี่บ่ต้นมีแต่แต่หินปูนนี่บ่ต้น
แม่นแม่นแม่น
นี่ นี่แหละคือแหล่งโรงงานปูนนะเนี่ย
นี่แหละคือ นี่แหละคือบ่ต้นว่าถ้าเฮ็ดถนนคอนกรีตเคียงคู่กับภูเขามันสิน่าอยู่แต่บ้านแฟนบ่ต้นแขวงคำม่วนก็มีภูเขาได้ทุกคนแต่ว่า
อันนี้มันแมทกันเหลือเกินเนาะเพื่อนเนาะมันแมทกันเหลือเกิน
นี่
ทุกอย่าง มันกลมกลืนเนาะทุกคนเนาะ
ตอนเช้านี่สิงามลงหมอกลงเนาะ
อ่าเริ่ม
เฮ้ย
แต่ไม่ได้นี่ได้เพื่อนอยากถ้ามีคนบางคนก็ว่าแม่นแล้วประเทศไทยเพิ่นเพิ่นรวยได้เพิ่นมีงบประมาณเพิ่นก็เฮ็ดหยังก็ได้แหละ
แสงเริ่มเริ่มงาม เอาถ้าผู้เฮ็ดมันก็สิรวยบ่บ่แจ๊บ
โอ
สินั่งอยู่ซื่อท่าแต่โชควาสนาสิ
้
เอา
บ่
บ่ได้เด้เนาะ
สะพอดอกเดือนหนึ่งหัวหวย สามสี่ เทื่อ
<laughs> อาทิตย์หนึ่งแม่นสองเทื่อว่ะโอ้
เอา
โอ้
มันหลายไปเด้
มัน
เนาะ
มันมันการหาเงินมันบ่คือกันนะ
โอ
การหาเงินคือประเทศไทยเพิ่นหาเงินด้วยนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทย
้
อ่า
เออหลังจากเข้ามาเที่ยวประเทศไทยนักท่องเที่ยวก็ต้องซื้ออยู่ซื้อกินต้องนอนโรงโรงแรมแม่นบ่ล่ะ
อ่า อ่า
โอ้
รัฐบาลก็ได้ประชาชนก็ได้
โอ้
อืม
ประชาชนประชาชนก็เก็บ รายได้ภาษีภาษีรายได้นะประชาชน
โอ้
อ่า
นี่แหละเพิ่นก็เลยมาสร้างถนนหนทางแบบนี้ทุกคน
โอ้สำสำพอหรอกบ่าวต้นนะ
เอ๊ะแต่ แต่มี เอฟ ซี บางคนว่านั่นเลยบอกว่า
เนี่ย ว่าไง
อ่าจริงๆแล้วประเทศไทยอะไรได้หลักไม่ใช่การท่องเที่ยวนะจากการค้าว่ะ
อืม
การค้าการแม่นการค้าการส่งออกของประเทศไทยคือว่าตลาดประเทศไทยก็เกือบเกือบ
บอก
สำ
ตลาดใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะ
สำพอหรอกคนไทยเพิ่นจึงให้ความร่วมมือกับภาครัฐเนาะ
โอ
บ่ว่าสิเป็นการรักษาความสะอาดเนาะญ้อนเพิ่นมีรายได้นำนี่
้ โอ้
เอา
เวลามีคนมาท่องเที่ยวมันขายของได้จังซี่เนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว
แม่นแม่นแม่น
ยิ้มแย้มแจ่มใสจังซี่
สมมติว่า รักษาความสะอาดเนาะทำความสะอาดแต่ว่าพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดกับเงินเดือนกับคุมอยู่คุมกินอีใดมีสวัสดิการอีใด้
โอ
นั่นแหละคันว่ามีรายได้มันก็แมทกันเมิดเดี๋ยวมันแมทกันมันลิงก์กันอย่างว่าเออมันลิงก์กันเมิด
แมทกันเนาะเพื่อน
ซอยๆกันจังซี่เนาะ ป่ะประเทศไทยคือเป็นแนวทางที่ดี
วินวินเนาะพองว่า
วินวินเออสมมติว่าเอาแขก คือบ้านเฮาเลยเนาะ นักท่องเที่ยวไทยเพิ่นส่องแสงว่า บ่ต้นคอยไปเที่ยวอยากไปเที่ยวบ้านเจ้าขอยย่านแต่กองร้อนขอยเบื่อกองร้อนกับอันแม่ค้าขายซิมเด้อ
โอ
โอ
บ่ต้นอยากบ้อกเนาะว่าอ่า
้
นักท่องเที่ยวไทยเพิ่นนี่อยากฝากถึงแม่ค้าขายซิมลาว
สะท้อนในนามนักท่องเที่ยวเนาะเพื่อนเนาะ
แม่นแม่นแม่นเว้าคือเสียมคุดอีหยังเนี่ยเพิ่นเว้าเว้าบ่ม่วนอะไรเพิ่นว่าแม่ค้าขายซิมเด้อทุกคนเด้อแม่ค้าขายซิม
เออฝากถึง
บ่บ่ต้นบ่ฮู้ว่าคนลาวหรือคนเวียดเนาะบ่ต้นบ่ฮู้คนลาวหรือคนเวียดแต่ว่าเว้าบ่ม่วนแฮง
เอา เอาคนเวียดก็มาขายได้บ่ซะอยู่บ้านเฮาเพื่อน
โอ้ยเต็มอยู่เพื่อนเอ้ย
เอาโกยซั่น
อือ เต็มอยู่ว้านี่พี่น้องเอ้ย
แนวนี้ก็มีเนาะซั่น
นี่เข้าสู่เขตแล้วจะขึ้นเขาขาดเด้
นี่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  นี่
อ
โอ
เขาขาดพี่น้องเอ้ยเขาขาด
้
เขาขาดนะจะเชื่อมต่อเนี่ยบนถนนสระบุรีลมสักพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่
เฮ้ยเขาเขาอยาก ให้เฒ่าแก่เขาเฮ็ดบริษัทอยู่ในนี่เด้เขาสิอยู่จนฮอดเฒ่า
อา
ผู้ปวดนี่เออ
อ่ะ
อลีเขามักเขาเฮาเขามักเขาขนาดเฮานะเขามักป่า
นี่นี่นี่
โอ
ถามว่าเขากับทะเลเนี่ยบ่ต้นมักหยังบ่ต้นมักเขา
้
นะ
เธอรักเขา
นะ
บ่แม่นรักเขาอันนั้น เขานี่นะ
เขาคุ้ยวะ
ว้านี่ทุกคนนี่นี่นี่เพิ่นเพิ่นเจาะนะเพิ่น้เจาะนี่เขา
ภูเขา โอ นี่
เห็นบ่เห็นบ่เป็นเขา
ขาดนี่
โอ
เชื่อมต่อกันเนี่ย้
ว้าเอาเอา
บ่แจ๊บบ่ต้น
โอ้บาโบขอบคุณหลายๆประเทศไทยขอบคุณหลายๆเด้อจะเห็นแบบนี้
เอาบาดนี่เห็นแล้วบาด
แต่เบิ่งนี่แหละ
ป๊า โต
เบิ่งนี่แหละบ่ต้น
ป๊าโตเพื่อนเพื่อน เพื่อนตัวก็เห็นแล้วบ่นี่นะ
เราเห็นเขาเขากดโทรศัพท์อยู่นี่เขาใช้ติ๊กต็อกอยู่นี่
เฮ้ยเบิดเลยเออวันนี้เขาขาดขาดแบบนี้เลยทุกคนเบิ่งเลยนะฮะ
นี่ครับเป็นภูเขาเชื่อมต่อกันเลยบ่แจ๊บ
อ๋อ โอ้เพิ่นเจาะออกไปนี่เลยเนาะบ่บู
อ๋อเป็นถนนได้แหละ
โอ้
ถ่ายรูปไหม
พี่น้องเอ้ย
อ๋อสุดยอดเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดบ่แจ๊บเป็นจังได
บุญล้นเหลือบุญล้นเหลือ
ปวดพูดนะ เบิ่งนี่นะ
ย่อมือท่วมหัวอะไรแม่นว่าดอก
ธรรมชาติกับการ อยู่อาศัยของผู้คนเข้ากันเข้ากันเด้
เออโอ้มีมีผู้คนอาศัยได้บ่โบเนาะ
อ้าววิถีชีวิตของผู้ค้นแต่ว่าความเจริญ
โอ
ต้นไหน
เห็นรถสิบล้อนี่บ่
โอ้ยเห็นรถสิบล้อสมบัตินี่พี่น้องเอ้ยปุ๊บต้นอย่างนี้
นั่นแหละอยากมาอยากเห็นรถสิบล้อมาสระบุรี
เออเห็นอีหลีเนาะ
จะมองเห็นว่าเวลาเพิ่นจอเพิ่นจะเป็นอ่ามี นี่มันหินเนี่ยบ่ตัวชั้นหินเนี่ย นี่
เอ๊ะ
บ่โบ
ว่า
รถเพิ่นมีกำหนดเรื่องน้ำหนักบ่
มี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 ตลอดเส้นทางจะมีด่านชั่งน้ำหนักของเจ้าหน้าที่อยู่เด้
โอ้เนาะทุกคนเนาะ
บ่าวต้นอยากบอกเลยว่า อยากบอกว่าอย่างบางทุกคนไม่มีสิ่งไหน กีดขวางความเจริญของประเทศไทยได้
ว้าวเพื่อนสุดยอดเลยครับนี่
ขนาดภูเขาก็ยังขาด ขนาดภูเขาก็ยังขาดทุกคนนี่เขาขาดเขาขาดบ่าวต้นให้มาเห็นแล้วพี่เมย์พี่น้องเอ้ย
นี่โอ้โห เขาหินปูน
มาเด้อควันเอ้ยมาเด้อ
อ๋อทุกคนเลย
อ๋อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา อ๋อทิโทนี่นี่
โบแม่นว่าสิเพิ่นเจาะอย่างเดียวได้เพิ่นมีตะนางเงินอันนั้นไว้อีใดจาน
อู้ ตะนางเล็กเพื่อนตะ
การ
ตะนางเล็ก
นางเล็ก
สไลด์การดินสไลด์
กันสไลด์อีใด
โอ
บ่แม่นซุ่มสี่ซุ่มห้าได้
เพิ่นเฮ็ดหยังก็ต้องปลอดภัยพร้อมเนาะ
จองามจอมวนเนี่ยบ่แจ๊บ
ป๊า
นี่ลงไปนี่จะเป็นวิวแบบโอ้โหมองเห็นภูเขาเนี่ย
ป๊า
ว้าวทุกคน
ด
แต่เห็นต้นไม้เหมือนว่าแห้งๆเลยแต่ช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง
หน้าแล้งเนาะ
อ่ามองไปมองไป
ก็ยังเขียวอยู่เลยบ่จะเห็นแล้วยังเขียวหลายจุดอยู่ทุกคนเลย
มองไปมองไป อ่าดู
โอเคนะทุกคนคลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บกับฝากไว้ประมาณนี้ก่อนทุกคนเนาะไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับสบายดี สบายดีทุกคนเด้อ